สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้ และวันนี้เราก็อยู่กับเกม Stardew Valley นะครับผม เอ่อ เกมนี้เป็นเกมสายฟาร์มนะครับ แต่ไม่ใช่สายฟรีนะครับผม เกมนี้สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Play Store นะครับผม ราคาเท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้แล้ว อันที่จริงมันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แต่อันนี้ผมใช้มอดภาษาไทย เอาละ เรามาเริ่มกันดีกว่า ไปใช้งานคำแนะนำหรือไม่ เปิดครับ ขั้นแรกมาเลือกรูปลักษณ์และประเภทฟาร์มของคุณกัน ถ้าออกแบบเสร็จแล้วก็กดปุ่มขึ้นมาถูกต้อง โอเค เอาเป็นชื่อก่อนนะครับ ชื่อ เอ่อ เอาเป็นเดียว เฮ้ย ไม่ ไม่ เอาเป็นเดียว เดียวมาเด็ด ดีไหมวะ อืม เดี๋ยวมายางดีกว่า อืม ชื่อฟาร์ม อ่า ชื่อฟาร์ม เอาเป็น ชื่อ BEG แล้วกันเนาะ อ่า เอาเป็น BEG อ่า บี อี จี แล้วก็ แล้วก็ฟาร์ม อ่า โอเค ตั้งสิ่งที่ชอบ อ่า สิ่งที่ชอบ เพราะว่าผมจะเลี้ยงแมวนะ ถ้างั้นเอาเป็นชื่อ อ่า เดซี่ เออ เดซี่ โอเค นี่ เอาแมวตัวนี้ อ่ะ อืม ตัวไหนดีวะ ตัวไหนดีเนาะ อืม ช่างเถอะ เอาเป็นหมาดีกว่า เออ เสื้อ เอาเป็นเสื้อ ไม่ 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 อืม ไม่ อันนี้ดูแก่ไป โอ้ อันนี้ดูเหมือนซันต้า เอาเป็นอะไรที่เป็นมิตรดีกว่า เอาละครับ ผมขอเวลา ขอเวลาแต่งตัวสักครู่นะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นเกมกันเลยดีกว่า อ่าครับ แต่งเสร็จแล้ว เอาละ เริ่มได้ครับผม อ่า มีปู่คนนึงนอนอยู่ อ่า ไหนไหนคลิก และนี่สำหรับหลานคนพิเศษของปู่ <coughs> แต่เสียงก่อน <coughs> ปู่อยากให้หลานเก็บซองจดหมายฉบับนี้ไว้ <coughs> รับไป เดี๋ยวก่อนหลานรัก อย่าเพิ่งเปิดมันตอนนี้ อดทนไว้ก่อน เอาละฟังให้ดีนะหลาน มันจะมีวันหนึ่งที่หลานอาจรู้สึกท้อแท้เกี่ยวกับโลกสมัยใหม่ มัน อ้าว ยังยังยัง และจิตใจของหลานจะจืดจาง กลายเป็นความว่างเปล่า อ้าวมือเป็นไรปู่ เมื่อถึงเวลาหลานรักหลานจะพร้อมที่จะเปิดจดหมายฉบับนี้ มือเป็นไรปู่ชักกระตุกแล้วตอนนี้ให้ปู่พักได้พักเถอะนะ เอ๊ะเอ็กปีต่อมาณบริษัทโจจ้า จอยวิทอะ ก็ยังอ่านไม่ออกเหมือนเดิมมีหัวหน้าคุม <laughs> และนี่คือภายในออฟฟิศ <coughs> ทำงานกันเป็นแถว ไอ้คนนึงก็โดดงานครับ ไอ้คนนึงก็ใส่หมวกคาวบอยมามาจาก Toy Story หรือไง อ่า และเรา เราที่นั่งอยู่ตรงนี้ครับผม ใกล้ๆกับสาวหัวทอง และคนถัดไปก็ตายจากการทำงานแล้วครับ อีกไม่นานเราก็คงจะเป็นเช่นนั้น และวันนั้น วันที่ปู่ได้กล่าวถึงก็มาถึงวันนี้ เปิดจดหมายขึ้นมาลาออกแม่งสะบอ พระเอกกล่าว เปิดจดหมายดูถึงหลานรัก หากหลานกำลังอ่านจดหมายฉบับนี้อยู่ แสดงว่าหลานอาจจะอยู่ในช่วงแห่งการเปลี่ยนแปลง เป็นสิ่งเดียวที่เคยเกิดขึ้นกับปู่ในสมัยก่อน ปู่ไม่เคยจะมองเห็นถึงสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต นั่นคือการเป็นมิตรกับผู้คนและธรรมชาติ ดังนั้นปู่จึงได้ละทิ้งทุกอย่าง และย้ายไปสถานที่ ที่ปู่จะได้ใช้ชีวิต อย่างแท้จริง ปู่ได้ทำพิธีกรรมสถานที่แห่งนี้ เป็นความภาคภูมิใจและปลื้มปิติของปู่ ฟาร์ม BEG ตั้งอยู่ณ Stardew Valley บริเวณชายหาดตอนใต้ ที่นั่นจะเป็นสถานที่ ในการเริ่มต้น ชีวิตใหม่ของหลาน นี่เป็นของขวัญล้ำค่าที่สุดของปู่ และตอนนี้มันเป็นของหลานแล้ว ปู่เชื่อว่าหลานจะนำมาซึ่ง ชื่อเสียเกียรติยศให้แก่วงตระกูล และขอให้หลานตัวน้อยๆของปู่ โชคดีและและคิดถึงจากปู่ ปอลอถ้าเลวิทยังมีชีวิตอยู่ ฝากทักทายแทนปู่ด้วยนะ <coughs> และในวันนั้น พระเอกของเรา ก็ได้ลาออกมาแล้วครับผม <laughs> เขาขี่รถบัส ไปยังสถานที่ที่ตั้งของฟาร์ม BEG โดยความหวังอันใหม่ ที่ปู่ได้ฝากฝัง ฝากให้เขา ได้สร้างชื่อเสียงชื่อเสียงให้แก่วงตระกูล Stardew Valley ศูนย์จุดห้า ไมล์ <coughs> อ่ะครับ อีกไม่ไกล มันจะเป็นยังไงเนาะ และแล้วเราก็มาถึงครับผม สวัสดีเธอใช่หรือเปล่าจ๊ะ โรบิน ฉันชื่อโรบินนะ เป็นช่างไม้ประจำหมู่บ้านนี้ นายกเทศมนตรีเลวิสส่งฉันมาให้พาเธอไปที่บ้าน เอ้ย และตอนนี้เขาอยู่ที่นั่นแล้ว หยิบของแล้วไปกันเถอะ <coughs> โอ้แปลงเสียงไม่ทัน ฟาร์มอยู่ทาง ขวานี่เอง เดินตามฉันมานะ เอ้ย แล้วกัน อ่า แล้ว แล้วเราก็ไป ตามโรบินไปครับ ไม่ได้ไปเป็นโจรสลัดกับลูฟี่เหรอครับ นี่แหละคือ BEG ฮะ BEG โอ้โห ลกยากบป่า ค่ะ ยากบป่า สงวนโน่นน่ะเหรอ ทำไม ใช่แล้วล่ะ มันออกจะดูรกๆ โอ้ย สกปรกอะไรล่ะไปหน่อย แต่มันก็บ่งบอกได้เลยว่า ได้เลยนะว่าดินแถวนี้ดี ดีเกินไปละ ด้วยสองมือของเธอ อีกไม่นานที่นี่จะดูดีขึ้นแน่นอน โอ้โห พูดจากรายการปลดหนี้เลย นะครับ แล้วเราก็เดินมาดูบ้านครับผม บ้านสมๆของเรา และที่เรายืนอยู่ตอนนี้ก็คือบ้านหลังใหม่ของเธอ โอ้ย ลืมเสียง อืม แต่แทน โอ้โห ใครวะเนี่ย อ้าว เจ้าของบ้านคนใหม่ของหมู่บ้านนี้เอง ไม่รู้เป็นใคร เขาบ้านคนอื่นเฉยเลย โอ้โห ยินดีต้อนรับ เอ้ย ยินดีต้อนรับ ฉันชื่อเลวิส เป็นนายกเทศมนตรีของเมืองเพแกนแห่งนี้นี่ อือหือ เอ็กโคทำไมลุง รู้ไหมว่าทุกคนต่างก็พูดถึง แต่เรื่องของเธอกัน กัน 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 จ้า ดังมากนั้นเชียว ที่นี่ไม่ค่อยจะมีคนย้ายเข้ามาบ่อยๆนักหรอก มันเลยเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นทีเดียวเลยล่ะ โอ้ ขนาดนั้นเชียว เฮ้ยลุงมีใครแอบเข้าบ้านคนเนี่ย เอาเอาละตอนนี้เธอลองเข้าไปในกระท่อมเก่าของปู่เธอได้แล้ว มันเป็นบ้านที่ดีทีเดียวเลย ถึงมันจะดูบ้านนอกไปหน่อยก็เถอะ มันก็บ้านนอกทุกหลังแหละ ท่านนายก บ้านนอก น่าก็น่าจะเป็นอีกวิธีที่จะใช้นิยามบ้านหลังนี้อ่ะนะ ถึงอย่างนั้นฉันคิดคำว่าทรุดโทรมดูจะเหมาะสมกับบ้านหลังนี้มากกว่าซะอีก โอ้โห ปากเสียทั้งคู่ ไม่ต้องว่าเขาเลย นายกก็เหมือนกันแหละ อย่าไปฟังโรบินเลย เธอแค่ให้อยากให้คุณไม่พอใจจนต้องรีบเสียเงินไปปรับปรุงบ้านกับหล่อนแค่นั้นแหละ <laughs> อดได้ลูกค้าเลย ยังไงก็ตาม เธอจะต้องเหนื่อยกับอะไรอีกเยอะ เธอควรที่ เอ๊ะ เธอควรจะไปพักผ่อนก่อนนะ พรุ่งนี้เธอค่อยเข้าไปสำรวจในเมือง แล้วก็แนะนำตัวสักหน่อย พวกชาวพวกชาวเมืองที่นี่เป็นกันเองมากเลยนะ แบบลุงใช่ไหม เข้าบ้านคนอื่นเนี่ย โอ้ เกือบลืมบอกแม่ หากเธอต้องการขายอะไรก็โยนลงกล่องนี้ได้เลย เดี๋ยวตอนเช้าเพื่อนฉันจะมาซื้อพวกมันเอง โอ้เหรอ เอาละ โชคดีแล้วกันนะ ดูท่าไอ้นายกเทศมนตรีดีจะเป็นเศรษฐีเนาะ รับซื้อไปทั่วเลยเนาะ <laughs> แต่แกก็คงจะซื้อแล้วไปขายต่อนั่นแหละ ไม่มีใครซื้อเฉยๆหรอก สวัสดีตอนเช้า อย่าลืมกลับเข้าบ้านเพื่อพักเพื่อนอนแล้วก็บันทึกนะ คุณได้ของขวัญละกดบนกองเพื่อเปิดเลย Friendship Seeds คุณได้ เอ่อ ไม่ใช่ Friendship นี่เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆเพื่อการเริ่มต้นของคุณ นายกเทศมนตรีเลวิส โอเค ทีนี้ก็เนี่ย กด กด กดบนลูกศร อ๋อ ภารกิจใหม่ๆจะปรากฏในบันทึก กดที่ภารกิจเพื่อดูให้ละเอียดขึ้น อ๋อ Introduction กดปุ่มปิดเมื่อคุณดูบันทึกเสร็จแล้ว มันจะดีมากเลยนะ ถ้าคุณไปแนะนำตัวกับคนอื่นรอบเมือง บางคนอาจจะรู้สึกกังวล ฮะ กังวลเหรอ ที่จะได้พบชาวสวนคนใหม่ก็ได้นะ เอ๊ะ มันต้องตื่นเต้นหรือเปล่าลุง <laughs> กังวลอะไรผมไม่ได้จะมาฆ่าเขาสักหน่อย โถ่เอ้ย ส่วนอีกภารกิจหนึ่งจะเป็นเอ่อ getting started อ่าเตรียมเตรียมพร้อมเตรียมตัวนี่แหละเออถ้าคุณต้องการเป็นชาวไร่แล้วก็คุณต้องเรียนรู้พื้นฐานสักก่อน ใช้จอบเพื่อพรวนดินจากนั้นก็หว่านเมล็ด ใส่ดินที่พรวนแล้วรดน้ำทุกวันจนกว่าพืชผลจะพร้อม โอเค เสร็จแล้วเราก็ออกมาจากบ้านยุ่งเหยิงไปหมดเลยกำจัดวัชพืชก่อนทำดีมากไหนลองกำจัดวัชพืชและหิน เพิ่มดูสิ อ่าเรียบร้อยคุณสามารถใช้จอบเพื่อเตรียมดินให้พร้อมสำหรับการเพาะปลูก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอาเป็น ถังหญ้าก่อนเออ ทำความสะอาดแป๊บอืม เพราะมันรกกันไปเออ ปัดปัดไอ้นี่ไอ้ถางออกถางออกนั่นแหละอ่าได้อะไรมาได้ถ่านครับถ่านก้อนหนึ่ง ยี่ห้อยี่ห้ออะไรไม่รู้ครับดำรู้แต่ว่าดำ เอาละอ่าต้นไม้ก็สับสับสับ ปัดมันออกด้วย เยอะเกินไป สับตรงตอด้วยเออเสร็จแล้วแล้วก็เก็บ อ่าโอเค อ่าเหลือไว้ทำไมล่ะเอาละ อืม ดูทีวีดีไหมเนาะใหม่ๆเดี๋ยวค่อยดู เออเราไปอ่านจดหมายกันอันนี้ครับอันนี้เป็นจดหมายจากผู้พัฒนานะครับยินต้อนรับเข้าสู่ Stardew Valley หมัดภาษาไทยใช้กับ Stardew Valley หนึ่งจุดสี่จุดห้า เท่านั้นนะครับ อ่า Dialog เอ็น พี ซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมล ร้อยเปอร์เซ็นต์ N ปุ๊บปุ๊บปั๊บ อ่านี่แหละครับที่ที่ผมใช้หมด ถ้าไม่ใช่หมดผมก็แปลไม่รู้เรื่อง <coughs> รายชื่อผู้โดเนทนะครับผู้โดเนท ก็มีตามนี้ เยอะแยะ อ่าแล้วก็มีเงินแนบมาด้วยห้าร้อยบาทนะครับ อ่ามีแค่นี้ครับผม เอาละถึงเวลาแล้วครับถึงเวลาที่เราจะ เป็นชาวไร่แล้วลองเตรียมดินแปลงปลูกสวยๆเพื่อหว่านเมล็ดพืชล็อตแรกของคุณดู สับไว้เอ้ย เอ้ยเอ้ย สับไปสับไป ทำได้ดี ยังยังยัง อืม นี่แหละทรงนี้แหละแบบนี้เลย เสร็จแล้วนี่อันนี้ไม่ต้องการก็สับออก หว่านเมล็ดลงไปครับ หยอดหยอด มันดูหิวน้ำนะโอเค รดน้ำไป รดไปรดไป อืม มาแล้วครับนี่แหละชาวไร่เราก็ทำกันอย่างนี้แหละนะ เตรียมดิน เสร็จแล้วก็หว่านพืช เสร็จแล้วก็รดน้ำ แล้วก็ถางหญ้า ชีวิตพอเพียง อย่างนี้เองสินะ แต่ถ้าเรา ไม่พอเพียงล่ะ ยังไง ก็ไม่พออยู่ดี ใครกล่าวก็ไม่รู้ ตัดต้นไม้ทิ้งเอ้ยเอ้ย ตัดทิ้งครับ ลกกันไป เดินดูรอบๆนิดนึง ตัด คือแรกๆเราก็ควรที่จะฟาร์มต้นไม้ ไว้เยอะๆนะครับ แต่ว่าอย่าไปตัดหมดนะครับผม เพราะว่ามันจะไม่เกิด เออ มันจะไม่เกิด ตัดไว้ประมาณนึงให้มันไม่รก แล้วก็ประมาณนึงเหลือไว้นิดนึงครับ ให้มันได้เกิดขึ้นมา ถ้าเราตัดหมดนี่เราจะไม่เหลือต้นไม้เลยครับ ก็เกิดตามเมล็ดนะถ้าเราเอาเมล็ด ทิ้งด้วยเนี่ย ไม่หว่านลงดินยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ โอเค อันนี้ก็เป็นชาม สัตว์เลี้ยงเราครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มี ไม่มี อ่า ดูซิ มีอะไรบ้าง คลังแสดงไอเทมที่คุณถืออยู่ คุณสามารถ จัดกับไอเทมได้ จัดระเบียบไอเทมได้ ว่าสั่นว่า อ่า ลากไปนั่น ลากมานี่ โอเค อืม อืม โยงไป อ่า กดค้างก็จะไปดูคำอธิบายได้ครับ อันใช้ในการขุดในการ กำจัดหิน หน้านี้แสดงทักษะของคุณ คุณสามารถเพิ่ม ทักษะของคุณในการ ทำบ่อยๆ ใช้บ่อยๆ มีทำฟาร์ม ทำเหมือง เก็บของป่า การประมง การต่อสู้ โอ้โห เป็นทุกอย่าง ไหนว่าเป็นแค่ชาวไร่ไงวะ อันนี้คือหน้าตาความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ของคุณกับคนที่คุณเจอเป็นอย่างไร ก็ในนี้ก็มีหลายคนเลยครับเนี่ย อันนี้เป็นหน้าตาสิ่งประดิษฐ์ของที่คุณประดิษฐ์ คุณสามารถผลิตของใหม่ๆได้จากตรงนี้นะครับ อันนี้ใช้ไม้ ในการประดิษฐ์ เดิน อันนี้เป็นแผนที่ครับ ดูเราสามารถใช้นิ้วสำรวจแผนที่ได้ ไม่ต้องเดินไปดูครับ อันนี้เราดูจากตรงนี้ได้เลย อันนี้เป็นหน้าของสะสมจะบันทึกสถิติ อ๋อ ที่ทำได้ อันนี้ของที่ส่งขายผลผลิตจากฟาร์ม และการเก็บของป่า อันนี้เป็นเมนู อันนี้เป็นเมนู เมนูไอ้ ที่สั่งไปแล้วจะได้อาหารมาใช่ไหม เฮ้ยมันคนละอันเว้ย อุ้ย อ่าเราสร้างกล่องมาก็เก็บของลงไป เสร็จแล้วทำไงต่อครับ เดินเล่นสิครับ อ่ากดค้างไว้เพื่อเดินไปยังที่ที่คุณต้องการและลากไปเพื่อเดินไปรอบตามนิ้วของคุณ โอเค เดินไปเดินเล่นไป เดินไปเดินมาอ้า หาหมอดีกว่าโอ้โหหมอเป็นผู้ชายเว้ย อะไร อ๋อจะมาทักทายหมอขายของซะแล้ว นั่งไม่บอกนะครับหมออ่าเข้าด้านหลังเลยครับอือหือหมอรู้ตัวหมอรู้ตัว ดักตรงนี้ครับยินดีที่รู้จักผมชื่อฮาวิและเป็นแพทย์ประจำท้องถิ่น โอ้หมอ ผมดำเนินการตรวจสุขภาพและรักษาให้ประชาชนทั้งหมดของเมืองเพแกเป็นงานที่คุ้มค่า ว้าวรักษาคนเดียว ผมว่าคุณจะพบงานที่คุ้มค่าเหมือนกันนะ โอเค แล้วหลักก็ไปครับ ไปหาคนอื่นต่อดีกว่าโอ้ อ้าวที่สมจีเลวิสบอกฉันว่าเธอเพิ่งมาถึงฉันชื่อมานีนะ มานี ฉันขายพวก ปศุสัตว์แล้วก็ของใช้ของสัตว์อยู่ที่ฟาร์มสัตว์ของฉัน ว่างๆก็แวะมาเยี่ยมฉันบ้างก็ได้นะ โอเค ป้าคนนี้ดูน่ารักนะครับ ดูอ้วนๆดีเออดูเป็นมิตรที่สุดละ สวัสดียินดีให้รู้จักเธอนะ อ่าฉัน ย้ายเข้ามาได้จังหวะเออเธอย้ายย้ายเข้ามาได้จังหวะพอดีเลยในฤดูใบไม้ผลิ วัน โอเค อันนี้อะไรเนี่ย บอร์ดบอกวันเกิด โอ้วันเกิดท่านนายกนี่วันที่เจ็ด นายกผมหมายถึงนายกเทศมนตรีนะครับเนี่ย ของเมืองเพแกนนะครับไม่ใช่นายกของประเทศสารคันนะ ถ้าเป็นนายกคนนั้นน่ะ ไม่อยากจะพูด ก็ว่าจะไม่ใช่คำอวยพร โอเค อืมอันนี้ร้านขายของชำเหรอ สวัสดีคุณคงจะเป็นเจ้าของฟาร์มที่ย้ายเข้ามาใหม่ฉันชื่อแคโรไลน์ <coughs> ฉันชื่อแคโรไลน์โอเคโอเคสิ่งนี้ อ่า สามีของฉันเปิดร้านค้าที่นี่ คุณเคยเจอลูกสาวของฉันหรือยัง อาบิเกล เธอผิวออกซีดๆและมีผมสีม่วงนะ ลูกสาวคนนั้นเลย ลูกสาวคนนั้นเลย จองนะครับ <laughs> จองได้ไหมครับ อยากติดคุกไหมมึงลูกสาวกูยังไม่สิบแปดเลยไอ้สัส วาสนา ไม่เป็นไรเข้าแม่ไม่ได้เราไปเข้าพ่อดีกว่า คนนี้น่าเป็นพ่อนั่นเอง นางสายน่าเป็นลูกสาว เฮ้ นายคือเจ้าของฟาร์มคนใหม่สินะ ฉันชื่อปีแอร์ เป็นเจ้าของร้านที่นี่นะ และเนี่ยมากินไข่แดงลูกสาวกู ถ้าเธอต้องเธอกำลังมองหาเมล็ดพันธุ์อยู่แล้วก็ มาที่ร้านของฉันได้เลย ฉันจะ ซื้อผลผลิตของเธอในราคาที่ดีทีเดียว เออ เมื่อกี้พูดเหมือนขายแต่จะมาซื้อแล้วเหรอครับ อืม ฤดูนี้มีอะไรขายบ้างครับ ฤดูนี้ก็ดูเอาเองซิ <laughs> งานเกษตรเล็กๆนี่คงจะเป็นสิ่งใหม่ ในเศรษฐกิจที่นี่ อ่า ไปจีบลูกสาวเลยดีไหมน้อ ไปเลยไหมน้อ ตามไป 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 นี่เราเพิ่งมาถึงได้แค่สองวันนะครับ เอาละ เราจะโชว์การเป็น stalker ให้ดู <laughs> ตามไป มา มาได้สองวัน เจอผู้หญิงคนโสดคนแรก เอ้ยเอ้ย โอ้โห หลบหลบหลบ นางเดี๋ยวนางเห็น เดี๋ยวนางรู้ตัว เราก็กลายเป็น stalker ไปแล้ว เมืองนี้มีตำรวจไหมเนี่ย <laughs> อ่ะเราเรามาคุยกับปู่กัน เฮ้ยคุณเบื่อแล้วสิ ที่จะต้องเจอกับคนพวกนี้นะ ฉันชื่อจอห์นยังไงก็ตาม เอาไว้ซะ โอ้โห ไล่เหลือเกิน ฉันไม่ใช่หมูไม่ใช่หมานะจอห์น แกดูไม่เป็นมิตรอ่ะ เอาละ เรากลับไปหาอาบิเกลต่อดีกว่า เอาไงดีวะ คุยเลยดีไหม อืม เดี๋ยวรอนางหันหลังก่อน เอาละ เอา จ๊ะเอ๋ สวัสดีครับ เอ้ย โอ้ โอ้ สวัสดี ฉันชื่อเพนนี่ <coughs> ได้เสียงแป๊บ อ่ะ แค่นี้แหละครับ โอ้ อะไรวะเนี่ย สงสัยครูเอนางจะไม่ว่างนะ เห็นล้างถ้วยอยู่ อ่า เราก็เดินมาเดินมาเฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้ เหมือนเป็น ที่ตีเหล็กนะเนี่ย เออ สวัสดี ฉันคลิ้น คลิ้น อ่ะ ฉันเป็นช่างตีเหล็กประจำเมือง เมื่อใดที่ต้องการอัปเกรดเครื่องมือของคุณ เรียกหาฉันได้เลย ว้าว มีแบบ Delivery ด้วยเหรอครับ โอ้ ไม่ได้ ไม่ได้ หมดแล้ว ออก ไปไหนต่อดีเนาะ เดินขึ้นมาครับ ดูซิมีอะไรข้างบนเนี่ย อ่า เหมือนจะเป็นห้างนะครับเนี่ย มีม้านั่ง มีถังขยะด้วย โอเค เอาละ เสียเวลาละ ลุยเลย อ๋อ จริงด้วย ฉันได้ยินมาว่ามีใครบางคนย้ายเข้ามาอยู่ในฟาร์มเก่าๆนั่น โอ้ย โคตรจะโทรมเลยล่ะครับ มีคนกล่าวเอาไว้ แต่มันค่อนข้างน่าเสียดายจริงๆนะ เพราะฉันชอบที่จะไปเดินเล่นท่ามกลางทุ่งหญ้ารกๆพวกนั้น อยู่ตลอดเวลา โอ้ มาที่ห้องผมสิครับ ของรกๆเต็มเลย คือห้องไม่ได้เก็บมาห้าวันแล้ว จะมาไหมล่ะ <laughs> เอ๊ะ เป็นผู้หญิงอะไรชอบ ของรกๆวะเนี่ย แปลกเนาะ แต่ว่าหน้าตาก็ถูกใจใช้ได้เลย ซื้อเมล็ดพันธุ์กลับไปปลูกที่บ้านดีกว่า เอาเป็น เอาเป็นไหนดีนะ เอา โปเตโต้เหรอ โปเตโต้ปลูกในฤดูใบไม้ผลิใช้เวลาหกวันในการเจริญเติบโตมีโอกาสที่ให้ผลผลิตหลายลูกในการเก็บเกี่ยวหนึ่งครั้ง โอ้ว้าว อ่า งั้นทิวลิปใช่ไหม อันนี้คะน้า อ่า เราเป็นมันฝรั่งก็กัน เผื่อเราจะได้ double ผลผลิต เอาละ ทีนี้ก็มุ่งตรงกลับบ้านอย่างเดียว มุ่งตรงกลับบ้านอย่างเดียว หุยเล่หุย เอามันไปปลูกครับ เอามันไปปลูก เอาไปปลูก และเราก็จะรวย รวยแล้วเราก็จะเปย์ เปย์แล้วเราก็จะได้สาว สาว สาว <laughs> โอ้โห ความคิดเป็นเลิศ ใส่ลงไป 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 อ่า ปลูกอีก ใส่อีก โอเค รดน้ำ รดน้ำ มันไม่ใช่มันฝรั่งครับ จริงๆแล้ว มันคือต้นเงินต้นทองของเรา แล้วก็สินสอดของผมกับอาบิเกลด้วย พูดขนาดนี้แล้ว ท่านคงจะรู้แล้วสินะ ว่าผมมีหมายตา เอ้ย มีเป้าหมายที่จะจีบใคร ยังไงก็ตาม เอาไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า และวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บาย สวัสดีครับ